สามตอน สามเดือนนี้สุธีขายกล้าไม้ได้ทั้งหมดกี่ต้น เป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการ ทราบหรือสิ่งที่โจทย์ถาม double underline พอเสร็จตรงนี้ปั๊บ นักเรียนเปิดสมุดเขียนเลยทีนี้ ข้อนี้คุณครูจะให้ข้อละหนึ่งพันคะแนนนะ เมื่อสักครู่นี้ใส่กระเป๋าไปแล้วใช่ไหม เออ หนึ่งพันละ บางคนก็ได้เก้าร้อยบางคนก็ได้แปดร้อย นักเรียนเขียนเลขเจ็ดเลยนะนะข้อที่เจ็ดเลยไม่ใช่ข้อที่หนึ่งเขียนเลยค่ะเลขเจ็ดเราทำข้อเจ็ดก็คือข้อเจ็ด เดือนเดือนอะไรคะ มกราคม สุธี สออุสุทออีทีทอทงนะคะ ขาย กล้า ไม้ ได้ สามพันห้าร้อยสามสิบหน่วยเป็นอะไรคะ ต้นใครว่าหน่วยเป็นบาท ต้นไม้จะหน่วยเป็นบาทได้ไงจ๊ะ เพลินเลยอะ ต่อไปเดือน กุมภาพันธ์ ขายได้ ทันคุณครูไหมเนี่ยคุณครูไปตอนที่สองเลยนะ สามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ต้น อย่าเป็นบาทนะอย่าเป็นบาทนะ เดือน มีนาคม ขายได้ สองพันแปดร้อย เจ็ดสิบเก้า ต้น สามเดือน สามเดือนนี้ สามเดือนนี้ก็คือเดือนอะไรคะ มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคม สุธี ขาย กล้า ไม้ ได้ ทั้งหมด กี่ต้น นักเรียนว่าง่ายไหมเนี่ย ง่ายมากเลย พอเขียนโจทย์ในสมุดเสร็จสรรพแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตอนที่หนึ่งตอนที่สองแยกให้คุณครูดูด้วยนะคะ มีแมงโม้โรงเรียนไหนบ้างคุยกัน ตอนนี้คุณครูกำลัง ให้นักเรียนทำโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนโดยการแสดงวิธีทำนะคะ โรงเรียนไหนแมงโม้ คุยกันไม่หยุด วันนี้ฉันจะออกไปหาปลา วันนี้ฉันจะออกไปเด็ดดอกไม้ข้างโรงเรียน วันนี้ฉันจะไปไล่ผีเสื้อ เออ พูดไปพูดมาขอข้าวกินหน่อยดิ ไม่ได้กินข้าวมาอ้าว บรรทัดถัดมาเขียนว่าแนวคิด ไม่ใช่วิธีทำนะคะลูกแนวคิด ขีดเส้นใต้สองเส้น บรรทัดถัดมาเขียนว่า หา หากล้า เดี๋ยวก่อน สุธี ขาย กล้า ไม้มองเห็นไหมคะลูกมองเห็นไหมคะ สุธีหากล้าไม้ ทั้งหมด ได้ทั้งหมด ได้จาก ได้จากนำ จำนวน กล้าไม้ สามเดือน มาทำไมกันคะ มาทำไมกัน ใช่แล้ว มารวมกัน บวกก็คือรวมนั่นแหละ ก็คือ นำจำนวนนี้ สามพันห้าร้อยสามสิบ บวกจำนวนนี้ก่อนเนาะ สามพันห้าร้อยสามสิบ บวกด้วยเดือนที่สองเดือนมกราก่อนต่อไปก็เดือนกุมภาพันธ์ก็คือเท่าไหร่คะ สามร้อย สามร้อยอีกแล้ว เท่าไหร่คะลูก <laughs> ตาคุณครูเนี่ยสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้าอืมสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ใส่วงเล็บปิดไว้ ยังไงอีกเอาเดือนอะไรมาอีกคะ เดือนอะไรมาอีกลูก เดือนมีนาคมขายได้อีกเท่าไหร่คะ
สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าต้น
ใช่ค่ะบวกด้วยสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ยังไม่ใส่ต้นนะลูกนะเอออ่ะ เขียนเป็นแบบนี้ก่อน ดังนั้น ไม่ต้องเขียนเลย อยู่ตรงนี้แล้ว อ่ะเขียนตรงนี้ก็ได้ ดังนั้น สุธี ขาย กล้า ไม้ ได้ เท่าไหร่คะ บวกกันออกมาได้เท่าไหร่ลูก สามพันห้าร้อยสามพันห้าร้อยสามสิบ บวกด้วยสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บวกให้คุณครูหน่อยเร็ว บวกใส่เศษกระดาษให้คุณครูหน่อยลูก ไปทางได้ยังคะ ไปทางบวกแล้วบอกคุณครูด้วยนะลูก ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ได้เยอะไหม เยอะเท่าไหร่อ่ะ ปลายทางบอกคุณครูหน่อยเร็ว สุธีขายกล้าไม้ได้ เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบสาม
ใครว่าเก้าสิบสาม หนึ่งหมื่น สามร้อยเก้าสิบสี่ นี่ไงคะ อ้าว นี่ไง โอเคไหม ใครตอบแบบนี้บ้าง อ้าว เขียนเลย ตอบสุธีขายกล้าไม้ได้ ทวนตรงนี้ด้วยนะคะ สุธีขายกล้า ไม้ได้ ทั้งหมด คำว่ากี่ต้นเอามาไหมคะ ไม่ต้องเอามา ขีดเส้นใต้ เรียบร้อยแล้วหนึ่งข้อ ถ้าคุณครูออกข้อสอบแบบนี้มานักเรียนทำได้ไหม ได้นะ ต่อไปข้อที่ เสร็จยังเนี่ยข้อที่แปด ใครเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนโจทย์ข้อที่แปดเตรียมไว้เลยปิติ ขายมันสำปะหลังรู้จักมันสำปะหลังไหม มันจะเป็น หัวมันจะอยู่ใต้ดิน เอามาทำอาหารสัตว์ได้เอามาปิ้งก็ได้